หลังจากที่นักธุรกิจสาวพริมณัชชามาร่วมรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยทางช่องสามมีการพูดถึงประเด็นที่มีปัญหากับนางเอกสาวออมสุชาครับเรื่องหุ้นส่วนทางธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางฟรีนบิวตี้จากที่เคยถือหุ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่สุดท้ายทางด้านของออมสุชาก็ไปซื้อหุ้นกับสสาครับอดีตผู้จัดการอีก สี่เปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งทำให้ออมสุชาครับถือหุ้นเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทและก็โหวตให้พริมณัชชาเนี่ยครับออกจากกรรมการพร้อมกับตัดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มของโซเชียลหรือว่าข้อมูลยอดขายแล้วก็หลังบ้านต่างๆไม่สามารถดูได้จนเกิดปัญหาตามมานะครับก็คือบานปลายจนถึงขั้นฟ้องร้องกันนั่นเองครับในส่วนของคุณสสาอดีตผู้จัดการของออมสุชาครับมาถึงวันนี้ก็ยังยืนยันว่าการที่ตนเองนั้นได้ขายหุ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับทางด้านของคุณออมสุชาครับเป็นการขายไปโดยมิชอบเพราะว่าเธออ้างนะครับบอกว่าถูกทางฝั่งของคุณออมสุชาเนี่ยหว่านล้อมโดยไม่ใช่การพูดความจริงแล้วก็ไม่ให้ข้อมูลจริงที่นำมาพูดกับเธอครับซ้ำยังมีการเซ็นสัญญาห้ามเปิดเผยข้อมูลลับการซื้อขายหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยหากพูดไปก็จะถูกฟ้อง ห้าแสน บาทแต่สุดท้ายคุณสสาเองก็โดนไป สิบ กว่าล้านนั่นเองครับโดยที่คุณสสาเนี่ยเล่านะครับบอกว่าโดนฝั่งของคุณออมสุชาเนี่ยฟ้องเรื่องการละเมิดการเก็บความลับก็คือสัญญาเก็บความลับการซื้อขายหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีการเซ็นกันไปก่อนหน้านี้นะครับโดยคุณสสาอธิบายเพิ่มเติมในรายการโหนกระแสครับบอกว่าครั้งแรกเนี่ยน้องดาราเขาฟ้องมาก่อนนะครับ ห้าจุดห้า ล้านบาทแล้วน้องสาวของเขาเนี่ยก็ฟ้องหนูอีก ห้า ล้านบาทด้านคุณสสาเองก็เล่าต่อนะครับบอกว่านอกจากการละเมิดแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เขาถือครองหุ้นโดยไม่ปกติสุขนะครับเพราะว่าหนูเนี่ยไม่ได้ไปเซ็นตราสารการโอนหุ้นมันขาดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับพอเขาฟ้องมาเนี่ยหลังจากนั้นก็ทำเรื่องฟ้องกลับโดยคุณสสาเนี่ยก็ฟ้องกลับเป็นบอกว่าเราถูกซื้อหุ้นไปโดยแบบฉ้อฉลนะครับและก็ถูกปิดบังข้อมูลที่เป็นความจริงนั่นเองครับซึ่งนอกจากนี้ในรายการพี่หนุ่มกรรชัยเองเนี่ยก็ได้มีการถามคุณพริมนะครับบอกว่าคุณเคยมีปัญหากับนักแสดงมาก่อนไหมด้านคุณพริมเองเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับพี่หนุ่มไปบอกว่าเราทำธุรกิจมาก่อนเรามีเคสหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแยกย้ายกันไปดีกว่าก็เลยมีการซื้อหุ้นนะครับด้านพี่หนุ่มกรรชัยก็สวนกลับขึ้นมาทันทีบอกว่าน้ำชาชีรณัฐ ด้านคุณพริมเนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับบอกว่าใช่ค่ะซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่มีปัญหากันไปก่อนหน้านั้นด้านคุณพริมเองเนี่ยก็ได้มีการบอกกับอดีตผู้จัดการของคุณออมสุชานะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยไม่เอาอีกแล้วกับนักแสดงแต่สุดท้ายก็ยอมรับนะครับที่จะมาทำแบรนด์กับคุณออมสุชานะครับเพราะว่าเชื่อในการการันตีของอดีตผู้จัดการนั่นเองครับจนกระทั่งมีประเด็นกันเกิดขึ้นในวันนี้และแน่นอนครับว่าในรายการโหนกระแสเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยได้มีการพูดชื่อของน้ำชาชีรณัฐเข้าไปนะครับแล้วก็มีหลายคนเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวใน Instagram ของเจ้าตัวเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความไว้ใน ไอ จี Story อีกด้วยนะครับซึ่งอันแรกเนี่ยก็บอกไว้นะครับว่าเรื่องเดิมกับคนใหม่และก็เป็นอีโมจิงูนั่นเองครับก่อนจะมีการโพสต์ภาพคู่กับคุณออมสุชาครับที่กำลังมีปัญหากับคุณพริมในเวลานี้ที่กำลังออกโหนกระแสครับพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าส่งพลังแล้วก็แอดไปที่ Instagram ของคุณออมสุชานั่นเองครับหลังจากนั้นครับทางด้านของน้ำชาชีรณัฐเองก็ได้มีการโพสต์ ไอ จี Story อีกนะครับบอกว่าทำตัวเป็นเหยื่อทุกเรื่องมองตัวเองบ้างนะคะรวมถึงข้อความบอกว่าแสดงเก่งขึ้นเยอะแล้วก็เป็นอีโมจิปรบมือนั่นเองนะครับพร้อมกับเขียนข้อความต่อนะครับบอกว่าหลังจากฝึกมาหลายปีก่อนที่จะปิดท้ายด้วยภาพอีโมจิภาพงูสีเขียวตัวใหญ่ๆเลยครับคุณผู้ชมและเมื่อพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยให้ทีมงานนำภาพดังกล่าวเนี่ยนะครับที่คุณน้ำชาได้มีการโพสต์เอาไว้ใน ไอ จี Story เนี่ยไปเปิดในรายการครับซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือเขียนเอาไว้บอกว่าทำตัวเป็นเหยื่อทุกเรื่องมองตัวเองบ้างนะคะพอพี่หนุ่มกรรชัยได้มีการอ่านข้อความนี้แล้วก็เปิดภาพในรายการครับด้านคุณพริมเองเนี่ยก็ได้มีการพูดขึ้นมาบอกว่าเขาหมายถึงใครคะพี่หนุ่มเองก็บอกว่าไม่รู้จากนั้นเนี่ยก็มีการเปิดภาพข้อความขึ้นมาอีกนะครับซึ่งเขียนเอาไว้บอกว่าแสดงเก่งขึ้นเยอะเป็นอีโมจิปรบมือนะครับแล้วก็มีการต่อท้ายบอกว่าหลังจากฝึกมาหลายปีซึ่งคุณพริมเองเนี่ยก็ได้มีการพูดในรายการนะครับบอกว่าไม่ได้เป็นนักแสดงด้วยสิจากนั้นพี่หนุ่มกรรชัยก็ให้ทีมงานเปิดภาพอีโมจิภาพงูสีเขียวตัวใหญ่นะครับก่อนจะบอกว่าไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะแต่เขาไปถ่ายรูปกับออมาพริมพูดว่าเขาต้องการอะไรคะยังไม่จบครับพี่หนุ่มเองก็ได้มีการถามพริมว่าเกี่ยวกับคุณไหมซึ่งคุณพริมเองก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยหนูกับเขาจบกันไปนานแล้วค่ะจบที่ศาลเขาได้รับเงินไปแล้วด้วยพี่หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าใครนะครับพิมก็บอกว่าดาราท่านหนึ่งเขาค่ะคือเขาได้รับเงินไปแล้วแต่หนูไม่เข้าใจว่าไม่จบหรอพี่หนุ่มเองก็บอกว่าแต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงคุณนะด้านคุณพริมเนี่ยก็บอกนะครับว่าก็อาจจะไม่ได้หมายถึงหนูก็ได้อาจจะหมายถึงเพื่อนของเขาก็ได้ซึ่งแน่นอนว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสนั่นเองครับระหว่างคุณน้ำชาชีรณัฐนะฮะแล้วก็คุณพริมนั่นเองครับที่เคยมีประเด็นพิพาทกันไปก่อนหน้านี้แต่เรื่องนั้นก็จบไปแล้วครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยในรายการครับก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้มีการถามคุณสสารนะครับก็คืออดีตผู้จัดการของคุณออมสุชานี่แหละนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้อาชีพของคุณเนี่ยคือเป็นผู้จัดการนักแสดงแล้วพี่หนุ่มเนี่ยก็ถามต่อนะครับว่าคุณเป็นผู้จัดการของแต้วณฐพรใช่ไหม ซึ่งคุณสสาเองเนี่ยก็ตอบกลับมาบอกว่าใช่ค่ะ แล้วคุณสสาก็มีการเสริมขึ้นมาบอกว่าเป็นผู้จัดการของคุณคิมเบอรี่มาก่อน ด้านพี่หนุ่มกรรชัยก็ถามนะครับว่าของใครอีก ซึ่งคุณสสาเนี่ยก็ได้มีการไล่ชื่อไปนะครับ คนแรกก็คือคิมเบอรี่ แล้วก็บอกว่าน้องแต้วณฐพรนะครับ แล้วก็มีการพูดต่อนะครับบอกว่าน้องมินพิชยาอยู่พักหนึ่ง แล้วก็โรมรัชตะ แล้วก็บอกว่าน้องยี่หวาปียการนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนเลยนะครับ คุณสสาบอก ถ้าพูดเนี่ยก็คือเป็นสิบกว่า ด้านพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ถามว่าอย่างคุณออมสุชาเนี่ยคุณเป็นผู้จัดการใช่ไหมนะครับ ด้านคุณสสาเองก็ตอบกลับไปว่าใช่ค่ะ เป็นในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ด้านพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการถามต่อว่าก็คือดูแลคนเหล่านี้มาโดยตลอด ซึ่งคุณสสาเองก็บอกว่าดูแลคนเหล่านี้มาตลอดในวงการนี้ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะพี่หนุ่ม และแน่นอนว่าจากการที่มีการพูดคุยกันเบื้องต้นก่อนที่จะมีการเข้าประเด็นในรายการครับ อย่างที่ไล่ให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้มีการพูดถึงชื่อคุณคิมเบอรี่ในรายการด้วย ซึ่งก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเกิดดราม่าเกิดขึ้นหลังจากที่คุณคิมเบอรี่เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมได้มีการออกมาโพสต์สตอรี่ ไอ จี บอกว่าได้โปรดอย่าอ้างชื่อคิมเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของตัวเอง หรือเพื่ออะไรก็ตามแต่ค่ะ จบกันไป สิบ ปี จบแบบนี้ดีมากแล้วนะคะ ตอนนั้นเด็กมากแต่ตอนนี้โตแล้ว และคุณคิมเบอรี่เองก็บอกว่าอย่าให้ได้ยินชื่อคิมออกมาอีกค่ะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะนั่นเองครับ แน่นอนว่าหลังจากที่คุณคิมเบอรี่เองได้มีการโพสต์ข้อความลง ไอ จี Story แบบนี้เนี่ย หลายคนที่ได้อ่านข้อความนี้แล้วนะครับ บวกกับเวลาที่มันคาดเคลื่อนกันแค่เล็กน้อยกับรายการโหนกระแส แล้วก็คุณสสาเนี่ยได้มีการอ้างชื่อคุณคิมเบอรี่ในรายการด้วยนะครับ ก็มีการโฟกัสไปที่คุณสสาทันทีเลยนะครับคุณผู้ชม แต่สุดท้ายนี้ก็ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไปครับว่าคุณคิมเบอรี่เนี่ยพูดถึงใครนั่นเองครับ ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ แน่นอนว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสนะครับ ก็คือมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเนี่ยสองประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องราวของคุณน้ำชาชีรณัฐที่ออกมาโพสต์ ไอ จี Story เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการโพสต์แบบโอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนอ่านแล้วก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็มีคุณคิมเบอรี่ที่ออกมาโพสต์แบบนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องราวของคุณสสาเองนะครับที่เป็นอดีตผู้จัดการของคุณออมสุชานะครับรวมถึงคุณพริม และก็ตัวคุณออมสุชาเองจะจบลงอย่างไรนั่นเองครับ แน่นอนว่าต้องรอฟังความจากฝั่งของคุณออมสุชาด้วย ที่จะมานั่งรายการโหนกระแสพร้อมกับเปิดหลักฐานกลางในรายการนั่นเองครับ